วิธีท่องเว็บแบบส่วนตัวใน Safari บน iPhone และ iPad สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้กับฟ้าเช่นเคยค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ ฟ้ามีวิธีการท่องเว็บแบบส่วนตัวใน Safari บน iPhone และ iPad มาฝากกันค่ะ ในการท่องเว็บในแต่ละครั้งนะคะ ผู้ที่ใช้งาน iPhone และ iPad ค่ะ ก็มักจะรู้กันดีอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าเราเนี่ยจะต้องทำการเข้าใช้งานผ่านแอป Safari ดังนั้นค่ะแอป Safari นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นแอปที่เราเนี่ยเข้าใช้งานประจำหากเราต้องการท่องเว็บนั่นเองค่ะ แต่รู้หรือไม่คะว่าในการท่องเว็บในแต่ละครั้งบน iPhone และ iPad เนี่ยผู้ที่ใช้งานค่ะสามารถท่องเว็บแบบส่วนตัวได้ค่ะ เพราะใน iOS สิบห้า นะคะ ได้มีฟีเจอร์ส่วนตัวในแอป Safari ค่ะ เพิ่มเข้ามานะคะ เพื่อป้องกันความเป็นส่วนตัวจากเว็บไซต์ที่อันตรายนะคะ ให้กับผู้ที่ใช้งาน iPhone และ iPad มากยิ่งขึ้นค่ะ โดยเมื่อเรานะคะทำการเปิดฟีเจอร์ส่วนตัวในแอป Safari เรียบร้อยแล้วเนี่ยแถบหน้าเว็บไซต์ค่ะก็จะเป็นสีดำค่ะ และหลังจากนี้ค่ะในการท่องเว็บนะคะ ผู้ที่ใช้งานเนี่ยก็จะไม่ถูกบันทึกรายละเอียดต่างๆของเว็บไซต์ค่ะ เช่น หน้าเว็บไซต์ที่ใช้งาน หรือประวัติการค้นหา และข้อมูลป้อนอัตโนมัติของเราค่ะ จนกว่าผู้ที่ใช้งานนะคะ จะปิดฟีเจอร์ส่วนตัวในแอป Safari นั่นเองค่ะ และวิธีท่องเว็บแบบส่วนตัวใน Safari บน iPhone และ iPad ก็สามารถทำได้ง่ายๆตามนี้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกค่ะก็ให้เรานะคะเข้าไปที่ Safari ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ แตะที่ไอคอนสี่เหลี่ยมด้านล่างขวามือค้างไว้ค่ะ และเลือกที่ส่วนตัวได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ค่ะ เราก็สามารถท่องเว็บแบบส่วนตัวใน Safari บน iPhone และ iPad ได้แล้วค่ะ หากชอบทริคดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมติดตาม How to Trick ทริคดีๆเทรนด์ใหม่ๆที่คุณก็ทำได้ ได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน bugaboo.tv ได้เหมือนเดิมค่ะ